พื้นผิวของโลกเราที่ยืนอยู่นี้ ประกอบไปด้วย ส่วนที่เป็นพื้นน้ำสามส่วน และพื้นดินหนึ่งส่วน แต่ในหนึ่งส่วนที่เป็นพื้นดินนี้ เกินกว่าร้อยละห้าสิบจะเป็นทะเลทรายและเทือกเขา โดยแบ่งออกเป็นเจ็ดทวีปดังนี้
ทวีปอเมริกาเหนือ มีพื้นที่ประมาณ เก้าล้านสามแสนหกหมื่นสามพัน ตารางไมล์ มีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ ล้านคน มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ประเทศ ทวีปอเมริกาใต้ มีพื้นที่ประมาณ หกล้านแปดแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ตารางไมล์ มีประชากร สองร้อยสิบ ล้านคน มีทั้งหมด สิบสาม ประเทศ ทวีปแอฟริกา มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดพัน ตารางไมล์ มีประชากรประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้านคน มีทั้งหมด ห้าสิบสาม ประเทศ ทวีปยุโรป มีพื้นที่ทั้งหมด สี่ล้านห้าหมื่นหกพัน ตารางไมล์ ประชากรประมาณ หกร้อยหกสิบ ล้านคน มีทั้งหมด สี่สิบสาม ประเทศ ทวีปเอเชีย เป็นทวีปที่มีพื้นที่มากที่สุด มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อย ตารางไมล์ เป็นทวีปที่มีประชากรมากที่สุดในโลก มีทั้งหมด สี่สิบแปด ประเทศ ทวีปออสเตรเลีย ทวีปที่มีพื้นที่น้อยที่สุดในโลก มีพื้นที่ทั้งหมด สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ตารางไมล์ มีประชากรประมาณ สิบสี่ ล้านคน มีทั้งหมด สิบสี่ ประเทศ ทวีปแอนตาร์กติก มีพื้นที่ประมาณ หก ล้านตารางไมล์ เป็นทวีปที่ไม่มีประชากรอาศัยอยู่เลย ตั้งอยู่บริเวณขั้วโลกใต้